เอาออกนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมจะมารีวิว OKER 84 นะฮะ เพิ่งได้มาวันนี้นะครับผม ราคาก็ 2,000 กว่าบาทนะฮะ ผมถือว่ามันก็คุ้มนะครับผม คิดว่าเป็นรุ่นที่ดีเลยทีเดียว ต่อไปแล้วก็ มาดูฟังก์ชันแรกกันเลยนะ ฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันไฟปกติ เปลี่ยนสีได้ ครับผม ดูฟังก์ชันต่อไปเลยครับ ฟังก์ชันที่2 อันนี้เป็นแบบ การเต้นแบบหัวใจนะครับผม มีหลายสีครับปรับได้ มีเร่งความเร็วด้วยนะครับผม เร่งให้มันกระพริบช้ากระพริบไว ดูฟังก์ชันต่อไปกันเลยครับ อันนี้เป็นแบบ ที่เราตั้งไว้เองนะ มี 5 ฟังก์ชันนะ กด FN 1 ฟังก์ชันนี้ FN 2 ฟังก์ชันนี้ 3 4 5 นี่ นะ เราสามารถตั้งได้นะ โดยที่กด FN แล้วก็ HM นะ กด เราสามารถตั้งได้เองเลย ดูที่ไฟนะ ไฟจะกระพริบนะ เราสามารถตั้งได้ และปุ่มนี่สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยตามที่เราต้องการ นะครับ ถ้าเราเสร็จแล้วเรากด FN HM อีกทีหนึ่ง นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราตั้งไว้ นะ ฟังก์ชันอื่นก็จะไม่หายนะ แต่ถ้าเราจะลบ กดฟังก์ชัน FN อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะหายไป แล้วกดอีกทีนึงฮะ มันก็จะไม่มีนะครับผม ตัวต่อไปฮะ อันนี้ไฟกระพริบนะ ปรับได้ว่าจะให้เร็วให้ช้า นะครับผม แล้วแต่เราชอบนะครับ ต่อไป กดตัวไหนไฟติดตรงนั้นเลย นะ ฟังก์ชันต่อไปกันเลยครับผม ไฟเวฟนะ สีสวยเลยทีเดียวผมชอบอันนี้เลยทีเดียวครับ มีหลายสีด้วย ต่อไปฮะ ฟังก์ชันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ แปลกตาดี สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้ก็ เอาไว้เวลาไม่ได้ทำอะไรดีกว่า เอาไว้โชว์เขาสวยๆดีกว่านะ ต่อไปฮะ ฟังก์ชันนี้ กดซ้ายไปขวา นะ กดกลางออกสองฝั่ง ผมคิดว่าหลายๆคนชอบฟังก์ชันนี้นะ ดูว่า สวยเลยทีเดียว ต่อไปครับผม อันนี้ไฟติดรอบๆปุ่มนะ ต่อไปฮะ อันนี้ไฟดิสโก้นะ เราสามารถกดได้ว่าให้มันช้าเร็วนะ นี่เป็นแบบช้า อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยฮะ อันนี้เป็นแบบไว ฟังก์ชันนี้สวยมากนะ ผมบอกเลย ผมชอบมากเลยส่วนตัว แล้วก็หมดแล้วครับ สำหรับใครที่ชอบเนี่ย ผมแนะนำซื้อเลยครับ ผมว่ามันไม่แพงเกินไปแล้วก็ ดีมาก สำหรับเสียงปุ่มกดเนี่ย เป็น RGB และ Blue Switch ผมชอบมากเลย เสียงแบบ โอ้โห เป็นเอกลักษณ์ของมันเลยฮะ ราคาไม่แพงครับผม สำหรับใครที่ชอบก็ไปลองหาซื้อได้ครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ